ยุง ไม้พยุงบ้านเราเนี่ย ส่วนมากตอนนี้เขานิยมปลูกกันก็คือไม้พยุงไทย แล้วก็ไม้พยุง ไหหลำ หรือไม้พยุงหอม หรือไม้ฮวงหัวลี่ ซึ่งมัน สายพันธุ์มันใกล้เคียงกันไอ้พยุงไอ้ไหหลำกับ พยุงเวียดนามอีกชนิดนึง แต่มันจะไม่เหมือนกัน พอดีผมได้ซื้อมาปี2 ปีที่แล้ว ตอนที่เขากำลังนิยมกันอยู่ ไอ้ตัวนี้ผมซื้อมาในนามของ ไม้ พยุงฮวงหัวลี่ฮวงหัวลี่ก็ คือไม้พยุงไหหลำนั่นเอง ผมซื้อมาร่วมสัก20หรือ30ต้นไม่แน่ใจก็มันขึ้นได้ดีอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน